Time ยังเล่าถึงกระแสความโด่งดังด้วยค่ะว่า ทุกการเคลื่อนไหวของเธอจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ภาพถ่ายใหม่ๆของเธอจะถูกแชร์ต่อและถูกพูดถึงอย่างมาก ผิวหนังที่เป็นประกายแวววาวอย่างธรรมชาติของเธอ เป็นที่น่าอิจฉา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการสร้าง fan art และการสอนแต่งหน้า
สอนแต่งหน้าคือแก้มแดงอย่างนั้นเหรอ
มีจริง ๆ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีเอ่อไทยเซโฟรานะคะเขาเป็นร้านขายเครื่องสำอาง เขาจะบอกว่าเนี่ยใช้ blush อะไรที่ใช้แล้วสีเหมือนนี่นี่นี่สีเหมือนหมูเด้งเห็นไหมคะ
Time ระบุว่าหมูเด้งอาจจะไม่ใช่คนดังระดับ A-list
แต่ก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนคนดังระดับนั้น
เปิดตัวครั้งแรก ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ผู้ดูแลของหมูเด้งก็รู้ถึงพลังความโด่งดังเลย ก็เลยแชร์บรรดารูปภาพวิดีโอและมีมของหมูเด้งไม่หยุดหย่อนทำให้บัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของสวนสัตว์มี followers เพิ่มขึ้นเยอะ
Time ระบุนะครับคุณผู้ชม หมูเด้งได้รับการยกย่องให้เป็นไอคอนแห่งไลฟ์สไตล์
เพราะเอาแต่กิน นอนและทำตัวดราม่าตลอดเวลา อันนี้ Time บอกนะคะ